สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณคือ safe zone ของตานะคะ ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่านมค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks และการ support น้องตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง พร้อมใส่ชื่อให้ทุกท่านด้วยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นกันค่ะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ คนราศีตุลในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ตาก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ คนราศีตุล อยากให้ไพ่ออกอะไรก็ตั้งสมาธิกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ คนราศีตุลในเดือนกันยายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ดูกันนะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ หนึ่งดาบค่ะ ตาขอเปิดห้าใบนะคะ เก้าถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ และ สี่ถ้วยค่ะ ในเดือนกันยายนนะคะ คนราศีตุลนะคะ คนที่ปรารถนาในเรื่องของคู่รัก คนรักนะคะ คุณจะได้พบเจอทั้งเจ้าหญิงและเจ้าชายของคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความใจเย็น เป็นคนใจดี พูดเก่ง คุยเก่ง ขี้เล่นนะคะ ส่วนผู้หญิงของคุณนั้นก็จะเป็นคนที่มีการดำรงชีวิตที่มีความชัดเจน เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอาจจะใช้อารมณ์บ้างในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ใดๆก็คือเขามีความเก่งกาจนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็สามารถมองไปหน้าได้อย่างมีศักยภาพไม่ว่าเขาจะทำงานด้านไหนๆก็แล้วแต่นะคะ สำหรับคนที่ปรารถนาในเรื่องของการดึงดูดคู่รักคนรักนั่นเองนะคะ หรืออีกในหนึ่งตากำลังมองว่านะคะ คุณจะได้พบเจอความสุขของคุณ คุณจะได้รับชัยชนะกับสิ่งที่คุณมีการรอคอยมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์เย็นขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ในการดำเนินชีวิตนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าถ้าสำหรับบางคนที่มีการปรับใช้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันช่างมีความสุขจังเลยนะ เมื่อฉันได้เลือกมองอีกมุมหนึ่ง ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่รู้สึกอยากจะเอาชนะในบางสิ่งบางอย่าง เป็นคนที่อาจจะมองโลกนี้ในแง่ลบไปต่างๆนานา จะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่นะคะ แต่ณตอนนี้คุณเป็นคนที่มีความใจเย็นมากขึ้น คุณเป็นคนที่สามารถฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาของคุณไปได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ คุณรู้แล้วว่าพลังงานไหนคือพลังงานลบ พลังงานไหนคือพลังงานบวกนั่นเองนะคะ แล้วคุณก็มีการหาความสุขใส่ตัวเองได้เรื่อยๆตลอดเวลานั่นเอง ไม่ว่าคนรอบข้างของคุณจะมีความคิดลบ หรือว่าไม่มีความสุขกับตัวเองมากเท่าที่คุณเป็นอยู่นะคะ คุณก็ไม่ได้สนใจ คุณก็มุ่งเน้นว่าในอนาคตฉันอยากจะเป็นใคร ฉันอยากจะมีผลลัพธ์แบบไหน ฉันอยากจะประสบความสำเร็จแบบไหนนะคะ คุณก็จะเลือกเส้นทางของคุณนั่นเอง หรือสำหรับบางคนที่ณตอนนี้คุณอาจจะยังไม่รู้ว่าเส้นทางไหนที่จะเหมาะกับคุณ คุณยังมีการชั่งใจ มีการเลือกอยู่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน ตาก็จะแนะนำว่าคุณอยู่กับอะไรได้นานๆ คุณต้องหาตัวตนของคุณ มีการอยู่กับตัวเองเยอะๆ มีการคุยกับตัวเองบ้างนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบ หรือว่าตัวเองจะต้องทำอะไรนะคะ แล้วพอเวลาที่คุณมีการอยู่กับตัวเองเยอะๆ มีการพูดคุยกับตัวเองนะคะ คุณก็จะได้ค้นพบค้นเจออาชีพเสริม หรืออาชีพหลักของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ หรือสำหรับบางคนที่ทำงานประจำนะคะ แต่กำลังมองว่า คุณอาจจะรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องของหัวหน้างานนะคะ ว่าทำไมเขาค่อนข้างที่จะมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ค่อนข้างเยอะ หรืองานบางงานที่คุณทำส่งไปเจ้านายของคุณก็จะไม่ค่อยพอใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ คุณก็จะต้องรู้เท่าทันพลังงานด้านลบนั่นเองนะคะ เขาไม่เข้าใจคุณไม่เป็นไร แต่คุณจะต้องเข้าใจทุกคนนั่นเองนะคะ ไปแล้วไพ่ก็อยากจะบอกว่าคุณจะมีความสุขกับชีวิตในเดือนกันยายนนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยในเรื่องอะไรมา คุณก็จะได้รับชัยชนะของคุณนั่นเอง และก็อาจจะมีอารมณ์ไม่ค่อยเข้าใจในบางคนที่มีพลังงานด้านลบกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งหัวหน้างานของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะต้องรู้เท่าทันแล้วก็ตัดพลังงานด้านลบที่เป็นความกังวล ความสงสัยในตัวคนใดคนหนึ่งรอบๆตัวคุณออกไปให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ห้าใบนะคะ บอกคุณกันดีกว่านะคะว่า คนราศีตุลในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรคะ สองถ้วยค่ะ อย่างที่ตาบอกเลยนะคะ คุณจะได้พบเจอ เจ้าชายและเจ้าหญิงของคุณในกรณีที่คุณยังไม่มีคู่รักนะคะ หรือถ้าคุณมีคู่รักแล้ว คุณจะได้พบเจอเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ดีๆ ที่มีพลังงานเดียวกับคุณ มาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องการลงทุนธุรกิจ หรือคุณอาจจะไปขอคำปรึกษา หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะขอคำปรึกษาจากคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ก็คุยกันดีๆนะคะ แล้วก็ ใดๆแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ กับสิ่งที่คุณหวังนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีคู่รักคุณก็จะได้เจอเจ้าชายเจ้าหญิงของคุณนั่นเอง เป็นน้องกาตุย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆก็แล้วแต่น้องตาก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นะคะ ล่วงหน้าเลย อีกสี่ใบค่ะ ว้าว The Sun ค่ะ สิ่งที่คุณรอคอยนอกจากคุณจะได้รับชัยชนะแล้วนะคะ ไพ่ขึ้นตรงกับดาบนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ ที่คุณมีการ manifest หรือคุณมีการฝันมาก่อนหน้านี้ แม้กระทั่งในเรื่องของ อาจจะมีเอกสารใดๆก็แล้วแต่ที่คุณมีการไปเซ็นสัญญา แล้วคุณมีการรอคอยอยู่ หรือแม้กระทั่งบางคนที่มีการไปสมัครงานนะคะ แล้วคุณมีการรอคอยว่าคุณจะได้ทำงานหรือเปล่านะคะ ในเดือนกันยายนคุณจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ คุณจะเป็นเดอะซันที่ น้องต่ายคนนี้ก็จะเชิดหน้าขึ้นไปรับแสงอาทิตย์นั่นเองนะคะ แสงอาทิตย์จะขจัดทุกปัญหาของคุณ อุปสรรคของคุณให้ออกห่างจากตัวคุณนั่นเอง ก็คือปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนั่นเองนะคะ ใบนี้สวยมากๆเลยนะคะ ว้าว เดอะซันก็ขึ้นมาค่ะ คนราศีตุล ใดๆก็คือ ชนะแน่นอนกับทุกเรื่องนะคะ โอ้ ขึ้นมาสองใบเลย The Fool และสองเหรียญค่ะ คุณจะมีอิสระในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วคุณจะ balance ก็คือคุณจะปรับสมดุลในเรื่องของด้านอารมณ์ และปรับสมดุลในการใช้ชีวิตนะคะ คุณอาจจะปรารถนาเรื่องของการมีอิสระทางด้านเวลา หรือมีอิสระทางด้านการเงินนะคะ คุณจะได้รับเงินของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะมีการ balance เงินของคุณว่าเงินส่วนนี้ฉันจะไปใช้จ่ายอะไร แล้วส่วนนี้ฉันจะเก็บไว้เท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรืออีกในหนึ่งไพ่อาจจะออกมาแนะนำว่าในเดือนกันยายนนะคะ เพื่อนๆจะต้อง รักษาสมดุลทางด้านการเงินให้ดีก็คือว่า จะต้องดูแลในเรื่องของการเงินให้ดีๆว่าจะเก็บส่วนไหนแล้วก็ใช้ส่วนไหนนั่นเองนะคะ หรือบางคนนะคะ คุณอาจจะนำเงินอาจจะเก็บเงินมาสักระยะแล้ว แล้วคุณก็ตัดสินใจว่าฉันจะปิดบัตรเครดิตอย่างนี้เป็นต้นนะคะ คุณก็จะได้ใช้เงินในการปิดหนี้สินของคุณ หรือว่ากัลยาณมิตรของคุณนั่นเองนะคะ ตาจะเรียกหนี้สินของตาว่ากัลยาณมิตรนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่ให้เงินกับเรานั่นเอง เอาละค่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ เก้าเหรียญค่ะ คุณจะได้รับเงินจริงๆ แล้วคุณจะได้ช้อปปิ้งในสิ่งที่คุณปรารถนามาเนิ่นนานแล้ว ไม่ว่าคุณจะฝันอะไรหรือว่าคุณจะมีความสุขในเรื่องของที่เป็นวัตถุใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะได้ช้อปปิ้ง จะได้ใช้เงินของคุณ จะได้ balance จะได้รักษาสมดุลทางด้านการเงินนะคะ ปรารถนาเงินแค่ไหนตามที่คุณเชื่อมั่นเลยนะคะ แล้วก็ คุณก็จะได้รับมานั่นเอง ถ้าคุณมีการใช้กฎแรงดึงดูด หรือว่าคุณอาจจะมีการใช้กฎแรงดึงดูดที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าณตอนนี้คุณเข้าใจว่ากฎแรงดึงดูด ฉันจะดึงดูดเงินได้จริงๆหรอนะคะ คุณสามารถดึงดูดเงินได้นะคะ แต่ว่าถ้าคุณปรารถนาที่จะดึงดูดเงินมาแล้วมีเหลือกินเหลือเก็บนะคะ คุณก็จะต้องมีสภาวะทางด้านอารมณ์ที่เป็นบวกอยู่เสมอ เพราะมิฉะนั้นถ้าคุณมีพลังงานด้านลบและคุณไม่รู้ตัว คุณจะดึงดูดเงินมาได้นะคะ แต่เงินนี้จะอยู่กับคุณได้ไม่นานนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาให้ไพ่บอกกันอีกสัก สองใบนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำกับคนราศีตุลว่าอะไรอีกคะ อัศวินถือดาบค่ะ The Tower ค่ะ ขอประกบ The Tower ใบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ปรารถนาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการที่ทำงานนะคะ หรือปรารถนาในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ การโยกย้ายถิ่นที่อยู่นะคะ คุณจะได้มีการตัดสินใจนะคะ ในเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ ว่าคุณจะไปประเทศไหนหรือสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ จะเกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ อาจจะเกิดเร็วกว่าเดือนกันยายนก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณตั้งรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ที่คุณมีการปรารถนาแต่คุณไม่ได้รอคอยนะตอนนี้นะคะ เรื่องนี้จะเกิดอย่างกระทันหัน ก็คือสิ่งที่คุณรอคอยมาก่อนหน้านี้ หรือสิ่งที่คุณใช้กฎแรงดึงดูดมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ เรื่องนี้จะปรากฏนะคะ ในเดือนกันยายนหรือว่าเร็วกว่านั้นนั่นเอง แล้วก็ ตากำลังมองว่านะคะสำหรับบางคนนะคะที่อาจจะมีความใจร้อนในบางเรื่องก็ให้ระวังด้วยนะคะในการรักษาระดับพลังงานให้เป็นบวกอยู่เสมอเพราะว่าเวลาที่คุณมีความใจร้อนอย่างเช่นเวลาคุณขับรถนะคะคุณก็อาจจะไม่มีสตินั่นเองเพราะฉะนั้นใจเย็นๆไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคหรือปัญหาด้านไหนๆก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆจะต้องมีสติในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะขับช้าก็ถึงขับเร็วก็ถึง ขับช้าก็สามารถถึงได้เร็วเหมือนกันอยู่ที่ว่าคุณเชื่อแบบไหนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ขับรถหรือว่าเดินทางอะไรก็ให้ระมัดระวังให้ดีด้วยนะคะแล้วก็ตากำลังมองว่านะคะสำหรับคนที่ปรารถนาที่จะไปต่างประเทศอาจจะมีการทำวีซ่าไปแล้วเพื่อที่จะเดินทางไปต่างประเทศนั่นเองนะคะหรือคุณอาจจะได้ไอเดียหรือว่าความคิดสร้างสรรค์จากคลิปนี้ว่า ฉันมีความสามารถหรือฉันมีศักยภาพในการที่ฉันจะไปทำงานต่างประเทศได้หรือฉันมีศักยภาพในการสร้างสรรค์ชิ้นงานที่ขายในเว็บไซต์ต่างประเทศได้นั่นเองนะคะแล้วคุณก็จะมีการลงมือทำนะคะแล้วก็จะได้รับรายได้ตามมาอย่างมากมายมหาศาลนั่นเองนะคะ เรื่องกระทันหันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะคนราศีตุลนะคะเพราะฉะนั้น เตรียมรับมือนั่นเองนะคะไม่มีเรื่องอะไรหรอกนะคะที่เพื่อนๆจะผ่านไปไม่ได้นะ ไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคปัญหาหรือแม้กระทั่งความสุขนะคะคุณผ่านไปได้เหมือนที่คุณก็เคยผ่านมาแต่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะคุณมีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะลองมองย้อนกลับไปในอดีตนะคะว่า เราเก่งขนาดนี้เราเปลี่ยนแปลงตัวตนมาได้ขนาดนี้ได้อย่างไรนะคะจะต้องชื่นชมตัวเองเสมอนะคะ นะแล้วก็บอกรักตัวเองด้วยนะคะทุกคนขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ขอบคุณสิ่งนั้นนะคะขออนุญาตขยับกล้อง อย่างที่น้องตาบอกนั่นเองนะคะ แล้วก็ภาพรวมนะคะคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมีความสุขนะคะในเดือนกันยายนนะคะอย่างที่ตาบอกนะการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายอาชีพการประสบความสำเร็จในความรักการใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของคุณการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างๆไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศคุณก็จะได้เดินทางนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น คุณจงขับเคลื่อน ชีวิตของคุณด้วยความเชื่อว่าคุณอยากมีชีวิตแบบไหนแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาให้ไพ่ Oracle นะคะสำหรับไพ่พันตานะคะบอกคุณกันสักสองใบนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำคนราศีตุลว่าอะไรคะ ในเดือนกันยายน สำหรับบางคนที่มีการใช้กฎแรงดึงดูดคือการสร้างภาพจินตนาการนะคะ คุณมีการวาดฝันว่าชีวิตของคุณจะเป็นแบบไหน คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร คุณจะมีเงินมีทองมากแค่ไหน จะสามารถดูแลครอบครัวของคุณให้กินดีอยู่ดีได้แค่ไหนนะคะ ตาก็แนะนำว่าให้สร้างภาพจินตนาการต่อไปแล้วคุณจะได้เป็นคนคนนั้นนะคะ หรือสำหรับบางคนที่ยังมีความไม่เข้าใจในเรื่องของการจินตนาการ การจินตนาการคืออะไร แล้วเราจะต้องจินตนาการแบบไหนถึงจะถูกต้องนะคะ อันนี้ก็สามารถปรึกษาตาได้ทักตามาได้เลยนะคะ แล้วคุณจะมีจิตใจที่มั่นคงมากขึ้นมากกว่าเดิม คุณจะใช้การจินตนาการหรือการวาดฝันมาสร้างภาพทับในสิ่งที่คุณเจอณเวลานั้น สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะคะ คุณก็จะไม่ได้สนใจพลังงานด้านลบของคนอื่นนะคะ คุณจะรู้เท่าทันและคุณจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอยากจะเป็นใครก็จินตนาการไปเลยนะคะ สวมบทบาทนั่นเองนะคะ สำหรับบางคนที่ปรารถนาในเรื่องของคนรักนะคะ ตอนนี้อาจจะมีคนที่แอบส่องคุณตามโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ อาจจะชำเลืองมองคุณ เอ๊ะ คุณมีไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบไหนนะ คุณอาจจะ ตรงสเปคของเขาและทำให้เขาทักมา ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนั่นเองนะคะ หรือสำหรับบางคนเพื่อนที่ทำงานนะคะ อาจจะอยากรู้อยากเห็นว่าคุณทำอะไรอยู่นะ ทำไมคุณถึง ไม่ไปกินข้าวกับเขาเลย หรือมีการแยกตัวออกมาจากบางเรื่อง เช่นไม่ไปทานอาหารกลางวันกับเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณทำอะไรนะ ก็อาจจะมีการเข้ามาคุยกับคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ดูให้ดีๆนะคะว่าคนที่เข้ามาหาคุณไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในด้านไหนก็แล้วแต่ ความสัมพันธ์ใหม่ๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะต้องดูว่าเขาปรารถนาที่จะเข้าหาคุณด้วยดีหรือว่ามีเจตนาแอบแฝงนั่นเองค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะเพื่อนๆ ใดๆแล้วไม่มีใครทำอะไรเพื่อนๆได้แน่นอนค่ะ เอาละค่ะ ขอ Oracle อีกสักหนึ่งใบนะคะ สำหรับนี้นะคะ Building Block ค่ะ แสดงว่าคุณ มีการใช้กฎแรงดึงดูดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จิตใจคุณค่อนข้างแข็งแกร่ง มีการขจัดพลังงานด้านลบได้ไว มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆ รู้เท่าทันว่าพลังงานไหนคือด้านลบ พลังงานไหนคือด้านบวก แล้วคุณก็มีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากขึ้นนั่นเองนะคะ หมายเลข ยี่สิบแปด อาจจะเป็นหมายเลข Angel Number ของคุณนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตึกของคุณได้มั่นคงแล้ว และไม่มีสิ่งใดๆจะมาพังทลายตึกของคุณได้นั่นเองนะคะ ไพ่นางฟ้าอีกสักหนึ่งใบนะคะ Remain positive ค่ะ ไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าคุณจะต้องรักษาระดับพลังงานอย่างที่น้องตาบอกนะคะ ให้เป็นด้านบวกอยู่เสมอ แล้ว สิ่งลบๆถึงแม้จะเข้ามาหาคุณ คุณก็จะไม่สนใจ คุณจะมุ่งมั่นกับ passion ในการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่คุณรอคอยได้สมปรารถนาแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมุ่งไปข้างหน้าจะไม่มองหันหลังกลับไปหาสิ่งที่ไม่ดีหาสิ่งที่แย่ๆนะคะ ดอกไม้ของคุณกำลังบานนั่นเองนะคะเวลาที่คุณมีการโรยเมล็ดพันธุ์ก็คือการใช้กฎแรงดึงดูดมาก่อนหน้านี้ มีการศึกษา มีการทบทวนความรู้ มีการรักษาระดับพลังงานให้เป็นด้านบวกอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นดอกไม้ของคุณกำลังบานนั่นเองนะคะ ตาก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยกับทุกๆเรื่องนะคะ ที่เพื่อนๆคนราศีตุลจะได้พบได้เจอจะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ที่คุณวาดฝันไม่นานมันจะเป็นจริงนั่นเองนะคะ ในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ทำต่อไปนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ